ขี้ดื้อไม่ยอมนอน อ่ะตำหู กุน
สาวผู้ไทยน้อยเนาะ
เออ
สาวผู้ไทยน้อยตั้งหูเลย
เอาเอาเอา
เอาดูน่ะ ตั้งหูซื้อหนองสาโอโล นี่ไปซื้อ
ตกเด้อตกเด้อมีดินโลโอแม่
โอ้ตั้งหูเก่งแต่ว่าทิพย์ไหม
ตกเด้อ มีนอนง่ายบ่ฮะ ตั้มจะเด้อตั้มจะตั้มให้แม่เบิ่งดู
ป๊อกป๊อกเห็นไหมลูก
เคาะแล้ววะนะ อื้อหือ
ต้มไว้จะนอนโอ้โหแล้วมาดู
เทียบ มันละหาดลูกมันละหาด ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนแม่จะลินทางนี้ทางนี้ มีโคตรนมตังข้างๆนำ
คุณยายจ้าลูก
คุณยาย
มันทิพย์จ้า
จ๋าแล้ววะ
เยี่ยมตาแมวแล้วนะมะ
ยายเอาไปนอนละ
เอาเอาไป เอาบ๊ายบายก่อนไปนอนเยี่ยมตาแมวบ๊ายบายจุ๊บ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 ก่อนลูกทางนี้จุ๊บจุ๊บก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายก่อน ทางนี้
อ่ะยิ้มหวานยิ้ม
อ่า
ยิ้มอุ้ยยิ้มเห็นฟันน่ะไหมลูก สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
อย่านอนละ
<laughs> เอาขวดนมมาโอ้ยคุณยายก็